ช่วงนี้อากาศก็ยัง ร้อนอบอ้าว ก็มาส่องพัฒนาการของสาวคริสด้วยความเป็นห่วงแล้วก็คอยเฝ้าดูเนาะ แต่นางก็พยายาม ที่จะอยู่ต่อ เพราะว่าเขาก็แตกอะพยายามที่แบบ ดิฉันยังมีแตกตาแตกยอดต่างๆนะ ก็คิดว่า น่าจะดีขึ้นนะ แต่กล้องนี่ไม่ดีขึ้นเลยไม่โฟกัส สาวคริส อันนี้ก็คือ1สัปดาห์ แห่งการ ชุบชีวิต จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอะแค่รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย สาวแห่งการลุ้นต่อไปก็คือบอสโคเบล ก็ยังนิ่งๆนะ ไม่มี แตกตุ่มแตกยอดอะไรที่ชัดเจนแต่ถามว่ามันมีไหมมันมี แต่ก็คือต้องรอลุ้นว่า ยอดนั้นมันจะยืดหรือเปล่า ส่วนอันนี้วิทัศน์แอนโซอ้าว ทำไมกิ่งดำล่ะ อย่างนั้น ปกติวิทัศน์แอนโซนางงามนะ อ่ะ มงหมากก็มีปลายยอดดำ
วันนี้ 22 เมษายน 66 เนาะ ก็เป็นช่วงที่มีอากาศร้อนมาก ร้อนแบบร้อนสุดๆ เราก็ อยู่ในห้องเนาะ เปิดแอร์ แต่กับน้องแมวเราก็มีพัดลมเปิดไว้ คราวนี้เราก็เป็นห่วงแหละ กลัวเขาจะฮีทสโตรกไหม จะร้อนหรือเปล่า แล้วก็ลองสังเกตอาการ คราวนี้เด็กๆเราส่วนใหญ่พอเรียกแล้วนะ โดยเฉพาะมังกร เขาก็จะมาหา เราก็อยู่บนบ้านชั้น2 เราก็เรียก มังกร น้ำผิง เมียวเมียวเมียว สักพักก็ได้ยินเสียงกระพวนและ กุ้งกิ้ง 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 นำขึ้นมานี่เป็นขนมผิงก่อนเลย แล้วก็เป็นพี่กึกกือ น่ารัก แล้วนี่ก็ เราก็จับจับคลำคลำว่าเป็นยังไงไหม มีอาการเหนื่อยหอบแบบมีอาการที่แบบ หายใจอ้าปากหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ก็โอเคก็ปกติดี แต่สังเกตว่าเขาจะนอนที่พื้นกระเบื้องบ่อยขึ้น มันเย็นไงก็เอาท้องแผ่อะไรเงี้ย บางทีมังกรก็นอนอ้าขาให้ แบบนอนแผ่อะไรเงี้ย เพื่อระบายความร้อนนะ สองแสบของมามิ นิลมังกรกับขนมผิง แค่เรียกก็มาหาแล้ว เมียวเมียวเมียว
ยุบุแคม โอ้ย โค่นล้มระเนระนาด นี่ขนาด บ้านในเมืองแล้วก็ยังมีกำแพง ก็ยังเอาไม่อยู่ กลับมาจากบ้านได้2อาทิตย์กำลังฟื้น ทำท่าจะไปไม่รอด เพราะลมพัดแบบว่ากิ่งก้านมันแบบโคนหลุดอะ ยับเยินครับ ยับเยิน นี่ขนาดบ้านในเมืองมีกำแพงแล้วนะ เอาไม่อยู่ คืนนี้กะว่าจะกลับมาสบายๆ ต้องมาเคลียร์สวนซะแล้ว ย้ายฮาร์ดท็อปต้นนอกรั้ว มา standby ไว้ในรั้วตรงนี้ก่อน แล้วก็เสาครีต เมื่อตะกี้ก็ต้องเติมดินให้นางเนาะ เพราะว่า กระถางจากเดิมเนี่ยมันก็จะเอียงๆ แล้วก็ดินก็ไหลด้วย ตอนนี้ ก็เกือบ2อาทิตย์ หลังจากที่ทิ้งนางให้โรยราแห้งเหี่ยว ตอนนี้ก็เริ่ม แตกกิ่งก้านบ้าง แต่ดูทรงแล้วยอดบอดทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าจะกลับมาฟูฟ่องได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ และสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมให้มากขึ้นก็คือ ต้องใช้ลวด มัดเนาะ มัดเข้ากับรั้ว เพราะว่าโครงมันสูง ก็พอลมพัดแรงๆก็เกะกะแหละ เกะกะเก้งก้าง ก็ต้องยึดมัด กับรั้วประคองไว้ ข้างในด้วย ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า วันนี้เช้าวันพุธ 26 เมษายน 66 ก็หลังจากที่เมื่อวานเจอ พายุพัดเนาะ เอียงกระเท่เร่หกเขมรตีลังกา สงสารแต่สาวคริสนี่แหละ เผชิญมรสุมหลายรอบแล้ว ก็หวังว่านางจะฟื้นแล้วก็ กลับมางดงามได้เหมือนเดิมนะ เราก็เอาใจช่วย ส่วนอันนี้ก็ hardtop ส่วนพฤกษ์สามสีนี่ ยังงามอยู่ไม่ติดประเด็นอะไรไม่เป็นอะไร ส่วนแก๊งนอกรั้วเราก็คือสลับตำแหน่งกับ พลูมแล้วก็มาโซละเนาะ เพราะว่า พลูมนี่เราทำซุ้มมันใหญ่ด้วยแหละ แล้วมันก็พอวางเอียงมันก็เอียงลง พอลมพัดแรงๆก็ มันก็เป็นตัวนำที่ทำให้เพื่อนคว่ำไปด้วย แล้วก็ย้ายมาตรงมุม แล้วก็หา ลวดมามัดซะ มัดเกี่ยวกับลวดเนี่ยกับรั้วนี่แหละ และตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว ฝนตกแล้ว ฟ้าร้องหึ่มๆ ต้องรีบไปทำงานแล้วเดี๋ยวเปียก วันนี้วันเสาร์ 29 เมษายน 66 ก็คือครบ 2 อาทิตย์ที่เราไม่อยู่บ้าน แล้วก็ปล่อยให้สาวๆอยู่กันเอง 9 วัน ซึ่งตอนนี้สภาพกุหลาบก็มันก็ทรงๆนะ ตั้งแต่ ดูอาการ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีรูทรอยัลที่ กลับดาวไปแล้ว 1เราเองก็ไม่รู้นะว่าพอเข้าหน้าฝน เขาจะดีขึ้นหรือว่าจะแย่ลง เพราะถ้าฝนตกหนักเกินก็ ไม่รู้ว่าอาการเขาจะเป็นยังไงอีก แต่ตอนนี้มันดู แต่ตอนนี้สภาพต้นเขาก็คือ ดูไม่มีแรงอะ ดูไม่สดชื่น ดูเป็นไม้ป่าโปร่งไงไม่รู้เนาะโกลนเชียว เราก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ไม่รู้ว่าจะชุบชีวิตชุบให้เขาฟื้นขึ้นมาได้หรือเปล่า ดูหยองแหยงหงองแหงไงก็ไม่รู้ แต่ต้นที่ยังฟูฟูยังแข็งแรงมันก็มีนะ มันก็เหลือแค่ไม่กี่ต้น แต่นอกนั้นก็แบบ จากที่งามๆก็ เสียอาการไปเยอะอยู่เหมือนกัน ต้นนี้ครีส ก็คือเขาก็ แตกยอดแตกใบอะไรเยอะอยู่ แต่ก็คือว่าส่วนใหญ่จะเป็นยอดบอด <coughs> แต่เราก็คิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไหมอ่ะ เพื่อให้นางแบบ มีโรงอาหารเนาะ ไว้สังเคราะห์แสง แต่มันก็เยอะเกินนะยอดบอดอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าแล้วแบบนี้มันจะ มียอดที่แบบ ยอดงามยืดปกติอ่ะมันจะมีกลับมาได้เปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะ แต่ตอนนี้สภาพมันก็แบบ ก็เริ่มมีเขียวๆบ้าง แต่ยอดบอด ทุกอันเลย ส่วนอันนี้ฮาร์ดท็อป ก็เอาลองดูว่าแต่ละต้นจะฟื้นกลับมาได้หรือเปล่าเนาะ สำหรับ แก๊งนอกรั้วนี่ต้องยกให้คาเล่ งามแข็งแรงแล้วก็ ตอนนี้ นางก็เริ่มจะมีกระโดงแตกให้เราเพิ่มอีกแล้ว คือแข็งแรงนะ ดูเขา สมบูรณ์อะ แม้ว่าจะอากาศร้อนฝนตกอะไรยังไงเราก็รู้สึกว่า เขาไม่ค่อยมีอาการที่น่ากังวล คาเล่ ตอนนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งในเรื่องของความ อึดแข็งแรง ดอกงามดอกสวยคือแบบ เลี้ยงง่ายอะถ้าจากที่เราเลี้ยงมานะ คาเล่คือ ดีงาม เป็นสายพันธุ์ที่แนะนำ ส่วนนอกนั้น ก็ตามอัตภาพ <laughs> ที่โอเคอีกต้นก็คือมาโซละ มาโซละก็แข็งแรง แต่ว่าต้นของเรานี่ ถ้าเทียบกับ คาเล่แล้วคาเล่ดูสุขภาพดีกว่า
แล้วก็พลูม แต่พลูมนี่ของเราใบไม่ไปมีแต่ข้างบนอะ ข้างล่างนี่ทำไมไม่แตกเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน นึกว่าเถาวัลย์นะ เลื้อยใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ 16 16 16 ให้นาง ก็เลี้ยงแล้วก็ดูพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆว่าจะดีขึ้นไหม ตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายหน้าร้อนเนาะ จะเข้าสู่หน้าฝน ก็จะมีอากาศแปรปรวนอบอ้าว แดดแรง ฝนก็ตกรุนแรง ลมแรง แต่เดี๋ยวก็ต้องฉีดยาพ่นยากันเชื้อราไว้ด้วย เพราะเดี๋ยวก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์หน้าฝน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักตกชุกขนาดไหนเนาะ
เสียดายเมื่อตะกี้ถ่ายไม่ทัน ก็คือว่าพอเวลาที่เราล้างพื้นล้างหน้าบ้านเนี่ย น้ำมันก็จะไหลไปตรงรางระบายน้ำเนาะ แล้วมันก็จะมีนกกระจิบ นกกระจอก นกพิราบ นกเขา เขาก็จะบินมากินน้ำกัน เมื่อตะกี้นกพิราบแบบว่า กินแบบว่ากระหายน้ำมากอะ แบบเอือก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  เราก็นั่งนิ่งๆก่อน รอให้เขากินอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยทำต่อ ขนของไอ้สองแสบของนิลมังกรแล้วก็ขนมผิง นี่ใช้ถุงมือ แล้วก็ฉีดพ่นด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นน้ำยาอาบน้ำอาบน้ำแห้ง ให้กับน้องแมว นี่ดูขนพวกเธอซะ คุณ รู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 เมื่อตะกี้ก็ตัดเล็บแมว แต่ตัดได้แต่นิลมังกรนะ เพราะว่าขนมผิงเขาไม่ยอมให้จับ มังกรบอกหนูที